เลยนะครับ แหล่งนี้ถ้าขายก็ได้หลายตังค์นะวะ
อืม
ได้หลายตังค์อยู่นะครับ
เขาเรียกว่าคันนาทองคำ
คันนาทองคำครับนี่คือจุดประสงค์
<laughs>
แล้วก็มีเห็นพี่ว่า พี่เป็นคนบ้าเนี่ยเป็นยังไงครับเนี่ย ฮะ
ทีแรกเขาคน เขาว่าเอาเงินมาทิ้งละลายในน้ำนี่เปล่าๆมึงบ้าเปล่ามาทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ฮะ อ่าใช่ใช่เนาะมี
เก็บเงินไว้เสียดินเปล่าๆอะไรเงี้ยเสียที่เสียอะไรของเขา
กระแส
กระแสเขาว่าเสียที่เสียทางเปล่าๆขุดทำไมเนี่ยเนี่ยแหละเขาบอกว่าทำโคกหนองนาได้อะไรก็นี่ไง
อ่าอ๋อ อ่า
ได้ของกินไง
ที่คุณค่ามากที่สุดเนาะสูงสุด
ครับดูดูถูกได้ใช่เราใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์ที่สุด
ครับ
ให้สูงสุดอ่ะอย่าให้เนื้อที่มันเราพูดง่ายเหมือนพวกญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำเห็นไหมสังเกตพวกญี่ปุ่นพวกอินโดนีเซียคือใช้เนื้อที่เขาใช้เนื้อที่มีประโยชน์มากคุ้มคุ้มค่ามาก
แต่แต่แถวบ้านเราเนาะพื้นที่กว้างแต่ใช้ใช้ไม่มีประโยชน์
ใช้เนื้อที่ แต่ว่าเราพื้นที่กว้างแต่ จะมีประโยชน์
อ๋อ
ใช้พื้นที่น้อยมากทำนาปีเดียวครั้งเดียวทิ้งร้างละ
อ๋อ
ไม่ทำอะไรละ ปล่อยวัวปล่อยควายไป
อ๋อ
ไม่มีประโยชน์อะไรทำนาปีเดียวอย่างปีนี้ด้วยแล้งด้วยเห็นไหมได้ข้าวกินไหมก็หยุด
ครับ เห็นเห็นเลยเห็นชัดเจนเลย
เห็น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 ชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนเลยอย่างเงี้ย เขาแล้งเขาเริ่มแล้งแล้วคราวนี้ผมไม่มีน้ำอยู่แล้ว
ครับ อ่า
นะ
แต่ตรงนี้ที่ที่ที่ของพี่ตรงนี้เนาะกลับเขียวขึ้นทุกปีทุกปีเลย
ครับผม จุดประสงค์ชาวบ้านด้วยคือเราอยากจุดประสงค์คืออยากให้ชาวบ้านเราได้กิน
คน ได้กินของ
ของที่มันปลอดภัย
ปลอดสารพิษ
เอาง่ายๆถ้าออกจากสวนผมไปเนี่ยคือรับรองกันได้ว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมสวัสดีครับวันนี้วันที่สี่ธันวาคม ปีใหม่แล้วครับสองห้าหกสี่นะครับไม่ใช่หกสามมันแต่ก่อนผมจะหลงอยู่เรื่อยเลยครับ <laughs> โอ้นี่ครับวันนี้ได้มาเยี่ยมชมสวนพี่ธนศิลป์นะครับธนศิลป์แช่มรำเนาะ
แค่คุณทศครับ
โอ้ยแช่มขุนทศ <laughs> อ่าเจอตัวแล้วครับสวัสดีครับพี่
คุณสนิทครับ โอเคครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมธนศิลป์แก้วพุทธนะครับผม
อ๋อยังไงวันนี้ก็ขอความรู้หน่อยนะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
ว่า เรื่องโคกหนองนาเนี่ย ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับถึงคิดมาทำโคกหนองนาครับ
เอ่อที่แรกคิดวางแผนกับแฟนไว้ตั้งแต่ที่แรกแล้วตั้งนานแล้วก็คือว่าอยากจะมีสวนเป็นของตัวเอง นะครับอยากมีทำสวนของตัวเองอะไรเงี้ยไว้พักผ่อนมั่งไว้อะไรมั่ง
อ๋อ
อันนี้ผมเองผมก็ชอบตรงที่ว่าปลูกผักปลูกอะไรด้วย
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเออ เก็บเงินก้อนหนึ่งแล้วก็เลยมาลงทุนทำตรงนี้
อ๋อแสดงว่าคิดไว้นานแล้วเนาะ
คิดไม่นานแล้วครับวางแผนไว้นาน
วางแผนไว้นานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาส
ยังมีโอกาส
อ่า
เลย เดี๋ยวพอได้โอกาสบอกก็เลยทำเลย
ใช่ครับดูดูดูนะครับของแกก็เริ่มเริ่มอันนี้เพาะไว้ก่อนเนาะแล้วก็จะลง
อันนี้กลับ ครับอันนี้มันมันมันคือมันมันเป็นใบม่วงคือมันขาดสารอาหารก็เลยเราก็ต้องแยกจากถาดออกมาใส่นี้
ครับครับอ๋อ
ใส่ถาดให้มัน
ดูครับของที่
คือว่าแก้ปัญหาก่อน
พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับพี่
พื้นที่ตรงนี้สิบไร่ครับ
โอ้สิบไร่ อืม
มีบ่อน้ำบ้าน
ครับนี่ดูบ่อน้ำครับฝั่งนี้ บ่อน้ำก็กว้างพอสมควรเนาะ
กว้าง
เป็นไร่เลยนะครับ
ครับเน้นจุเน้นจุน้ำอย่างเดียว
เน้นจุน้ำอย่างเดียวครับตอนนี้
เน้นจุน้ำในคลองตัวนี้คือเน้นจุน้ำอย่างเดียว
ตอนนี้ได้ได้เอาดินออกมากไหมครับหรือว่ายังไงครับตรงนี้
นะ เอาเอาตัวนี้ตัวนี้เดิมทีเป็นบ่อเก่า
เอาเป็นบ่อเก่ามาปรับ
เก่านี่ครับเป็นบ่อเก่าแล้วตรงนั้นพ่อตาเขาขายหน้าดินผมก็เลยลอกออกก็เลย
ลงแถมเลยให้ให้มันลึกเลย
ขับลงแถมไปเลยแถมลึกเลย
อ่า
ตามจริงอ่ะขุดลงไปเยอะจะเจอน้ำ นู่น ตาน้ำอยู่ตรงนู้น
อ๋อตา
ก็คือ
ตาน้ำอยู่ฝั่งนู้น
ครับฝั่งโน้นเนี่ยทีนี้มันก็เลยแบบ ขุดแล้วมันคือบ่อเก่าอยู่แล้วก็เลยลอกไว้ไม่เป็นไรไปกักน้ำแต่รู้สึกว่าตาน้ำจะเปลี่ยนทิศทางแล้วล่ะมันดูจากบ่อบาดาลน้ำมันเต็มขึ้นขึ้นมา
โอ้โห โอเค อืมอืม
ตาน้ำเปลี่ยนทิศทาง
เดินเดินไปฝั่งไหนพี่
ที่จะเดินดูผักก่อนไหม
อ๋อดูผักก่อนนะโอเคครับเพราะว่าดูครับของแกก็ปลูกหลายๆอย่างลงไปนะครับสิ่งที่กินได้นะครับ ตอนนี้ก็ปั๊ม เป็นปั๊ม
อ่าไปปั๊มน้ำมันดีเซล
ปั๊มน้ำมันดีเซลครับตอนนี้
ปั่นใส่ใส่ปั่น
ครับผม โอ้วันนี้ก็ปลูกเหมือนกันใช่ไหมเป็น
ไม่ไม่ครับอันนี้ขึ้นเอง
เอาขึ้นดิ
อันนี้ขึ้นเองนี่ขึ้นเองเลย
เอาขี้เหล็กแล้วก็รั้ว
เดียว
รั้วกินได้แล้วครับตอนนี้ก็จะมี ดูนะครับอันนี้บวบนะครับ
หัวริมรั้ว
บวบริมรั้วนะครับแล้วก็
ก่อนเนี่ยมันมีแฟงอยู่แต่ว่าผมรื้อหมดแล้ว
แทนที่จะ อ่าแทนที่จะอ่าล้อไอ้ลวดหนามเนาะที่จะไม่มีประโยชน์มีประโยชน์แล้วครับตอนนี้คือของแกจะใช้ประโยชน์ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ
เออ
<laughs> ดูนะครับรั้วมีข่าตะไคร้
ไอ้เนี่ยเพิ่งปลูกเพิ่งลง
ต้นขี้เหล็กนะครับ อันนี้ก็เป็น โอ้มะฮอกกานีใช่ไหมต้น
นกนี่
โอ้
มันเพิ่งลงเพิ่งลงได้ไม่กี่เดือน
เพิ่ง เอ่อเพิ่งลงมาได้ไม่กี่เดือนนะครับนี่ครับดูครับ
เดือนหรือสองเดือน
ของแกหู อันนี้เป็น
แค่
ดอกแคครับ
แค่พันเตี้ย
ดอกแคแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมเนาะเจ๊
เขาน้ำหอมน้ำหอมพันเตี้ย พันไม้น้ำหอมไอ้บ้านแพ้ว
มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยครับ ครับผม นี่ครับดูแคอันนี้แคแดงป่ะครับ
ไม่ใช่อันนี้แค่ขาวเลย
แคขาวครับดูออกดอกแล้วครับ
ดอกเก็บกินไม่เช้ารอบนึง
โอ้โห โอ้โหนี่ครับแค่นี้เองก็ได้กินดูแต่แถวนิดเดียวเองแค่สี่ห้าเมตรนะครับอะไรเยอะแยะเลยครับ
ทีแรกจะเนี่ยริมรั้วก็จะปลูกพวกชะอมปลูกมะระขี้นกและอะไรก็ล้อริมรั้วแต่ทีนี้ปัญหาคือวัว
ฮ่าฮ่า
ชาวบ้านก็ปล่อยวัวมาแล้วมันมันไม่คุ้ม
อ๋อ ครับผม
เนี่ยผมเพิ่งรื้อแปลงออกไป เพราะวัวมันดึงเหมือนวัวจะดึงกินเนื้อ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยเลยไม่ทำแล้ว
ตอนนี้ก็มีต้นไม้มะฮอกกานี
มันเอามีเขาเรียกอะไรดิสมอ
สมอ
สมอไทย
สมอไทยครับ นี่ครับสมอไทย นี่ครับแกปลูกของกินหมดทุกอย่างเลยครับ หวังว่าสักสี่ห้าปีอีกโอ้โหไม่รู้จะกินไม่หมดแล้วครับ นี่ครับผักที่แกปลูกเยอะแยะเลยครับ ดูครับมีทั้งคะน้า
นี่ฮะตอนนี้ มันบ้านเรามีกลับบอกกลับกลับบ้านเราเขา
<laughs> โอ้โหครับสวยมากเลยครับดูครับ
เริ่มออกแล้วนะ โอเค
กะหล่ำครับ ดูนู่นครับ อันนี้เป็นผมเห็นในเฟซของพี่เนาะ
ครับเป็น อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือ คือคือคือตัวนี้เออ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ไปเรียน
ครับจากไอ จากอาจารย์ตั้มมาแล้วก็จากของอาจารย์ผมเป็นของอาจารย์ธงชนะ นะครับผม
อ๋อ
สูตรน้ำหมักของอาจารย์ธงชนะแล้วก็สูตรปุ๋ยหมักก็ของอาจารย์ตั้มผสมกับอาจารย์ธงชนะด้วยนะ
ครับผม
ลงมาตรงนี้
โอ้โห ตรงตรงตรงนี้เป็นน้ำ
อันนี้ เป็นที่ทำนาทำนาเสร็จแล้วผมก็ปล่อยปลา ปล่อยปลา
โอ้ตั้งตั้งตั้งแต่ตอนตอนนั้นยังยังมีน้ำอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับน้ำอยู่นี่เลยผมก็ให้ลูกน้องลุยผมก็ลุยเกี่ยวข้าวในน้ำนี่แหละ
โอ้ดูดู ดูน้ำครับ แล้วก็เกี่ยวทางน้ำเลยครับไม่ได้เอาเอาสูบทิ้งครับเสียดาย
ไม่ได้เสียดายโอ้โหไม่ได้เสียดาย
ดูครับนี่มีต้นไผ่ครับไผ่อะไรครับไผ่เพชรน้ำผึ้งนะ
อ่านี่ไผ่ตรงไผ่ตรง
ไผ่ตรง
ครับไผ่ตรง
โอ้
ไผ่ตรงไผ่กิมซุงไอ้ไผ่นี่ไผ่อะไรเขาเรียกไผ่อะไรนะลืมแล้วผมไผ่สร้างมน
ดูครับ ครับ ครับ
นี่ไผ่สร้างมน
อันนี้มีทั้งผักหลายอย่างเลยนะครับแกผสมผสาน
อ่า นี่กวางตุ้ง
กวางตุ้งครับดูดูไบครับ เออ
กวางตุ้งไอ้กระหล่ำปีรอบสอง
พันมาจากประเทศดูไบครับ <laughs>
ดูไป ไป
อย่าลืมนะครับไม่ใช่พันอะไรพันดูไบครับ <laughs> ใบอวบๆโอ้สงสัยจะกรอบน่าดูเลยนะครับพี่
ครับกรอบครับหวานอร่อยมากเมื่อเช้าจะเอาไปกินแฟนบอกโอ้ย
อือหือ
ไม่บอกไม่เคยกินผักอะไรอร่อย กะเพราหวานอร่อยมาก
<laughs> กรอบคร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 บเลยแหละแบบนี้
อ่าว่าเคยกินแต่เคมีดอทเนี่ยกวางตุ้งด้วยใบใหญ่
ครับ นี่ครับ
อันนี้ผมจะจงเอาไว้ทำเป็นกวางตุ้งยักษ์
โอ้กวางตุ้งยักษ์เลย
ครับผมจะจงไว้
โอเคครับดูครับท่านผู้ชมนู่นครับสวยมากเลยนะครับ แหล่งนี้ถ้าขายก็ได้หลายตังค์นะวะ
อืม
ได้หลายตังค์อยู่นะครับ
เขาเรียกว่าคันนาทองคำ
คันนาทองคำครับนี่คือจุดประสงค์ แล้วก็มี ชะอม
อม
ไผ่
อมไผ่
แล้วก็สะเดาเนาะโอ้โห
สะเดาครับสะเดามัน
อ่ะอันนี้อันนี้อะไรนะต้นนี้
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนั้นแหละไอ้เขาเรียกมะรุม
มารุง มารุง
มะรุม
ดูครับดูครับ โอ
อันนี้
้ สวยมากเลยครับนี่ พี่ขายได้ขายหรือยังนะครับตอนนี้
เอ่อนี่ยังครับ
ทำขายหรือว่าทำกินครับ
เอ่อนี่ขายด้วยกินด้วยฮะ แล้วก็จะเอาไปขายที่โรงพยาบาล
อ๋อ โอ้ขายที่โรงพยาบาล
ก็ปล่อยตาม ครับ
นั่นแหละจุดประสงค์เลย
แล้วก็ตามชาวบ้านด้วยคือเราอยากจุดประสงค์คืออยากให้ชาวบ้านเราได้กิน
คน ได้กินของ
ของที่มันปลอดภัย
ปลอดสารพิษ
เอาง่ายๆถ้าออกจากสวนผมไปเนี่ยคือรับรองกันได้ว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ผมไม่แตะ
โอ้นี่นี่นี่อะไรครับแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เหรออันนี้ green oak ครับสลัด green oak
โอ้สลัด green oak
เอ้ย green oak เอ้ยนี่ไอ้ red red oak red oak
red oak
ครับ red oak green oak อยู่นู่น
อืมโอ้โอเค
อันนี้กระหล่ำนะ
กะหล่ำคะน้า
ปลูกสลับกันไประยะสั้นระยะยาว
คะน้าใช่ไหมตอนนั้นโอ้โหนี่ครับแปลงหนึ่งนี่ปลูกไปหลายอย่างเลยครับ
คะน้าครับ ครับ สลับกัน
ดูครับ
ระยะสั้นระยะยาว
ครับผม อันนี้อันนี้เป็น green
Green
อันนั้นนั้น red
red
red oak โอ้ดูครับ
อันนี้เป็น
ไม่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างเลยครับดูครับโอ้โห
อันนี้เป็นแค่ทดลองเราทดลองดูว่าบ้านเราปลูกกระหล่ำได้ไหมปลูกได้แต่ว่าห่อไหมห่อคนใหญ่ตรงนั้น
อ่าเดี๋ยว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 รู้เดี๋ยวรู้
แล้วห่อ เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวรู้ฮะห่อไม่ห่อ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ว่าปลูกได้หรือไม่ได้
ได้
<laughs> มันถ้ามันได้ปุ๋ยแล้วมีน้ำเนี่ยอยู่ได้ไหมอยู่
อยู่ได้อยู่ได้ครับ ได้
ครับผม โอ้โหดูแปลงผักยาวยืดเลยครับนู่นนะครับ เป็นสามสี่สี่สิบเมตรเลยครับ
ใช้ใช้เนื้อที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเคยเห็นที่ประเทศญี่ปุ่นไหมเขาใช้เนื้อที่เขาโคตรคุ้มมาก
ครับ
อินโดนีเซียเหมือนกัน
ครับ
อินโดนีเซียเขาใช้เนื้อที่ได้คุ้มมาก เขาเอาง่ายนาข้าวเขาก็ปลูกอยู่บนชั้นอย่างเงี้ยแต่ข้างล่างเขาปลูกเลี้ยงป่า
อ๋อ แล้วแล้วแล้วตอนแรกที่เห็นพี่ว่า พี่เป็นคนบ้าเนี่ยเป็นยังไงครับเนี่ย
<laughs> ทีแรกเขาคน
ฮะ <laughs>
เขาว่าเอาเงินมาทิ้งละลายในน้ำทิ้งเปล่าๆ
อ่า ฮะ
บ้าเปล่ามาทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่เนาะมี
เก็บเงินไว้เสียดินเปล่าๆอะไรเงี้ยเสียที่เสียอะไรของเขา
กระแส
กระแสเขาว่าเสียที่เสียทางเปล่าๆขุดทำไมครับเนี่ยแหละเขาบอกว่าทำโคกหนองนาได้อะไรก็นี่ไง
<laughs> อ่าอ๋อ อ่า
ได้ของกินไง
ครับดูดูนะครับแค่ยังไม่ถึงปีนะครับยังยังไม่ถึงปีเนาะ
ใช่ ยังยังพี่ผมขุดเมื่อวันที่สิบห้ากุมภา สิบห้ากุมภาแล้วผมมาเริ่มปลูกต้นโควิด เอ่อตอนโควิดนะปลูกต้นไม้แล้วต้นโควิดช่วงโควิดวันเดือนเมษา
ครับผม
นั่นแหละไล่ปลูกกล้วยปลูกต้นไม้อะไร
อืม
เมษาก็เริ่มไล่ไล่ปลูกมาเรื่อยๆช่วงนั้นแหละ
โอ้ ครับผม
ครับผมเนี่ย
ดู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 ครับ
ปี
นี่คนบ้าคนบ้าปลูกต้นไม้นะครับ <laughs> ไม่ใช่บ้าธรรมดาบ้ามากๆเลยครับแบบนี้
เพื่อนผมเพื่อนผมนะเขาบอกว่าผมจริงจังผมอะ
<laughs> อ่าอ่า
ถ้าถ้าภาษาเขมรว่าเขาเรียกว่าอะไรนะว่าเอ่อจริงจังเกินเรียกว่าอะไรนะ
เทอมเต้น
เออนั่นแหละ จริงจังเกิน
เออ
เออนั่นแหละจริงจังเกิน
โอ้ย ถ้าไม่ตั้งใจเอาไม่อยู่เด้อ
ได้ครับผมตอนนี้ผมจะเปลี่ยนผมจะทำโลโก้ของผมเองละเป็นเนี่ยผักจริงจัง
เออ
ผักจริงจังผักอร่อย
ต้องขอบคุณใช่ไหมต้องขอบคุณที่เพื่อนเพื่อนว่าเราบ้าหรือไม่ผักบ้าก็ได้
เจ้าคุณเพื่อน ว่า ว่าบ้า
<laughs> ผักเยอะไอมาจากสวนบ้า
บ้า จริงจังเกิน
<laughs> ดูดูดูครับโอ้โหนี่ก็เลี้ยงเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมนะเมนี่
เลี้ยงปลาครับนี่นี่เลี้ยงปลาดิ
โอ้
เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาอันนี้โอ่งโอ่งนี่ก็คือตอนเช้าเราเอาน้ำหมักมาใส่แล้วเราราดรถ
นี่ครับ ลาดรถ
ราดน้ำหมัก
อ๋อ
พออาบน้ำหมักขาว
ดูครับตอนนี้ก็ เลี้ยงปลาด้วยครับเยอะเลยครับ ดูดูดูครับยังไม่จบเลยครับ ยาวมากเลยครับนี่แปลงผักครับยาวเหยียดเลยครับแล้วก็ปลูกตามไปเรื่อยๆนะครับ โอ้กล้วยก็จะเริ่มจะ น่าจะมีอาการจะออกปลีแล้วมั้งเนี่ย
จะมีครับ
ครับผม
ออกบ้างละบางส่วนเดี๋ยวก็จะจะให้ลูกน้องตรงนี้ไปให้มันพรวนดินแล้วก็ปุ๋ยมาใส่แล้วก็เอา
อืม
ต้นไผ่มาลง เอาต้นไผ่ลงเพราะผมทำไว้ละ
ครับครับครับ อืม
ต้นไผ่มาลงแล้วจะเอาพริกเอาอะไรมาใส่
ครับครับ
เนื้อที่มีประโยชน์ให้หมด
เดี๋ยวต่อไปก็ทำไปเรื่อยๆเนาะมันจะมีระบบน้ำมีสาย
ครับ
พีอี
ใช่ใช่ครับ อ๋อสั่งสายสั่งอะไรมาแล้วยัง
อ่าเดี๋ยวก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราจะทำเยอะไม่ได้ก็ต้องตามตามไปเรื่อยๆ <laughs> ตอนตอนตอนนี้ตอนนี้รู้เลยนะครับเวลา
ไม่เดิน ใช้ระบบ ทำเยอะไม่ได้ช่วง โควิดด้วยต้องระวังตัวเอง safety ตัวเองก่อน ระวังที่ระวัง
เวลาทำอย่างนี้แล้วมีประโยชน์เนาะเพราะว่าตั้งแต่เริ่มโควิดมาเยือน
ต้องพี่เราไม่ได้อยู่กรุงเทพเนี่ยเรามาอยู่เงี้ยเราได้ทำเรามีกิจกรรมได้ทำงานตลอด
ครับผม
ทำตลอดอาจจะมีปลูกผักบ้างผมไม่แน่นะโควิดนี้อาจจะเปลี่ยนสถานการณ์ของผมไม่ได้อ่าพลิกหน้ามือเออ
เป็นเป็นโอกาสเลย <laughs> บางบางคนเจอโควิดแล้วหยุดเลย
อ่าพลิก เป็นโอกาสของผมเลยก็ได้ หยุดเลยอันนี้
อันนี้กลับเดินได้เฉยเลย <laughs> โอ้ดูดูดูครับ
กลับเดินได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผม แต่แต่ตอนนี้มันจะเป็นพื้นดินใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยที่โครงการข้างหน้าผมก็ว่าจะทำเป็นสะพานให้เขาเดิน
ไอ้ตอนนี้ตอนนี้ เออ อ๋
แล้ว เดินดูผัก
ครับครับ
ดูต้นไม้ดูอะไรตรงนี้
ครับ
สบายเลย
นี่แหละครับเขาว่าเรียกว่าสถานการณ์เป็นวิกฤตแต่กลับมีโอกาสครับ
ครับพลิกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
แล้วแต่ แล้วแต่คนจะมองเห็นเนาะ
ใช่ครับ
ว่า ไอ้
จริง
พื้นดินของเรานี่ จะจะใช้ประโยชน์ยังไง
ถูกต้องครับ
อ่าจะแปลยังไงให้มีคุณค่ามากที่สุดเนาะสูงสุด
ถูกได้ใช่เราใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์ที่สุด
ครับ
ให้สูงสุดอ่ะอย่าให้เนื้อที่มันเราพูดง่ายเหมือนพวกญี่ปุ่นเขาทำเห็นไหมสังเกตพวกญี่ปุ่นพวกอินโดนีเซียคือใช้เนื้อที่เขาใช้เนื้อที่มีประโยชน์มากคุ้มคุ้มค่ามาก
<laughs> แต่แต่แถวบ้านเราเนาะพื้นที่กว้างแต่ใช้ใช้ไม่มีประโยชน์
ใช้เนื้อที่ แต่ว่าเราพื้นที่กว้างแต่ แต่มีประโยชน์
อ๋อ
ใช้พื้นที่น้อยมากทำนาปีเดียวครั้งเดียวทิ้งร้างละ
อ๋อ
ไม่ทำอะไรละ ปล่อยวัวปล่อยควายไป
อ๋อ
ไม่มีประโยชน์อะไรทำนาปีเดียวอย่างปีนี้ด้วยแล้งด้วยเห็นไหมได้ข้าวกินไหมไม่หยุด
ครับ เห็นเห็นเลยเห็นชัดเจนเลย
เห็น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 ชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนเลยอย่างเงี้ย พอแล้ง
ครับ
พอเริ่มแล้งแล้วอันเนี้ยผมไม่มีน้ำอยู่แล้ว
อ่า
นะ
แต่ตรงนี้ที่ที่ที่ของพี่ตรงนี้เนาะกลับเขียวขึ้นทุกปีทุกปี
ครับผม ใช่
แต่แต่ของเขาก็ยังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิม
<laughs> อันนี้ไม่ได้โจมตีนะครับ
ไม่ได้โจมตี
ก็เห็นชัดเจนเลยถ้าบินโดรนเนี่ยจะเห็นเลย
เห็นเห็นเลยฮะก็เห็นเห็นความชัดเจนเลยเอาง่ายๆถ้ามาช่วงหน้าแล้งอ่ะจะเห็นความชัดเจนได้เลย
อ่า ชัดเจนเลย ใช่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 นี่แหละที่ผมพยายามจะถ่ายลง YouTube เผื่อใครจะ แบบ คิดจะทำโคกหนองนาเนาะมีข้อมูลมีไอเดียมีอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
เออก็
ตรงนี้ ก็อยากให้อยากให้ความคิดของ คนไทยเรานะคนบ้านเราเอาเอาแค่พื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยอยากเปลี่ยนแนวความคิดเองนะเปลี่ยนความคิดเองเอาเนื้อที่
อืม
แทนที่เราจะทำนาแค่ปีเดียวเอาเนื้อที่เอามาทำประโยชน์อย่างอื่นปลูกป่าก็ได้ปลูก ผลไม้รากไม้อะไรก็ได้มาขายไว้กิน
อืมอืมอืม
นะครับผมแล้วปลูกผักเอาไว้กินเองปลอดสารไว้กินเองดีกว่า
ครับ
อย่างนี้ดีกว่าเขาทำว่าเกษตรอินทรีย์ทำยากไหม
จะ
มันไม่ยากอยู่ที่เราศึกษา
<laughs> อยู่อยู่ที่น้ำเนาะอันดับแรกเลยถ้าถ้า
อยู่ที่น้ำ พอให้เรามีปัจจัยสำคัญคือน้ำ
กล้ากล้าทำหน่อยหนึ่งเนาะกล้ากล้าลงแหล่งน้ำหน่อยหนึ่ง
ลงแหล่งน้ำ
อืม
ใช่นะ นั่นแหละ
โอ้โหของของที่แกนะสวยงามมากครับตอนนี้ตอนนี้ก็คืออยากให้คนไทยบ้าเยอะๆเนาะเหมือนพี่ธนสินเนาะ
ใช่ใบเยอะใช่ ใหญ่คนใบเยอะ
<laughs> ผมภาวนาให้บ้าเยอะๆนะ
ใช่เราจะได้มีมีต้นไม้เอาไว้ซับลม
<laughs> ครับครับ
ไว้ซับลมฝนตกต้องตามฤดูกาล
ซับลมแล้วยังกินได้อีกโอ้
กินได้จริงนะ
มีประโยชน์หลายอย่าง
ตัวนี้
นะ
อันนี้ยาวเลย
อ๋อ
อันนี้
ดูครับ ดูครับดูครับโอ้โหนี่ครับ
อันนี้มะเขือเทศ
มะเขือเทศครับดูครับเนี่ยยาวๆนู่นนะครับ เป็นร้อยเมตรเลยครับจากจากนู่นมาครับยังไม่หมดที่ปลูกเลยครับดูเยอะๆเลยครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเอาเอาเอาตอนนี้ก่อนแล้วก็จะไปอีกตอนหนึ่ง โอเคครับสำหรับพี่ธนสินนะครับวันนี้ ขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้ความรู้ ครับผมสวัสดีครับอ่า ช่องกดติดตามช่อง YouTube เสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดด้วยนะครับ ก็จะนำเสนอคนที่กำลังทำ แล้วก็คนที่ทำแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ แล้วคนที่ทำก็ศึกษาดูนะครับ พี่พี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่องที่ใครจะมาขอดูได้ไหมเป็นตัวอย่างอะไรนี้พี่จะให้วิทยาทานได้ไหมตรงนี้
ได้ได้ครับได้ครับแต่ได้ได้ครับได้ครับเข้ามาดูได้
อ่าขอเบอร์โทรพี่หน่อย
นะครับเอ่อศูนย์แปดเก้าสี่เก้าหกสี่หกหนึ่งห้าครับขุนศิริฟาร์มครับกุ้งครับ
โอเคครับครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ